กราบสวัสดี ผู้ชมทุกท่าน ที่ดูอยู่ ผมมีของจะมา ให้ทุกท่านดู มันคือหูฟังบลูทูธที่ ราคาถูกที่สุด ถึงจะเป็นของ Made in China แต่มันก็เป็น Made in China ที่มีคุณภาพมาดูกันครับ หูฟัง บลูทูธสำหรับติดหมวกกันน็อคของแบรนด์ GEARELEC ถ้าเรียกชื่อแบรนด์ไม่ถูกอ่านชื่อแบรนด์ไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ รุ่น DK02 ครับ ตัวของมันเนี่ย รุ่นนี้เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 โมเดลที่แยกย่อยออกไปอีกนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ หูฟังบลูทูธที่เป็นหูฟังบลูทูธอย่างเดียวเลย แล้วก็ เป็นหูฟังบลูทูธที่มีอินเตอร์คอม50 เมตร แล้วก็มีอินเตอร์คอม 200 เมตร ส่วนตัวที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คือจะเป็นหูฟังที่มีอินเตอร์คอม 50 เมตรนั่นเองนะครับ นี่ สิ่งที่มันมีให้ก็คือมี ตัว บลูทูธ unit แล้วก็ตัวชุดไมโครโฟนพร้อมหูฟังเป็นสายชุดมาเลย แล้วก็มีตัวติดตีนตุ๊กแก แล้วก็มีระบบ มีสายชาร์จ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ No intercom function ก็คือไม่มีฟังก์ชัน intercom แล้วก็ มีฟังก์ชัน intercom ระยะ 50 เมตร มีระยะ 200 เมตร ซึ่งผมสั่งมาคือสั่งมา 50 เมตร เพราะตัวผมเองผมต้องการแค่คุยกับสายซ้อนเท่านั้นนะครับ ก็เลยสั่งมา ซึ่ง โจทย์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องดูโจทย์ของตัวเองด้วย มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เราเสมอไปนะครับ ตัวนี้มันเป็นยังไงอะไรเท่านั้นนะครับ ก็คือผมจะไม่ได้เชียร์นะครับว่า คุณต้องซื้อรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย โอเค มาเปิดกันละ นี่ มีคู่มือมาให้ แล้วก็วิธีติดตั้งเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยมามั่วอีกทีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้แกะ ไม่เคยแกะ ตัวนวมของหมวกเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าจะติดตั้งมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้ปุ่มต่างๆ ใช้ทำอะไรบ้าง สายแจ็คเสียบไมโครโฟนอยู่ด้านล่าง แล้วก็ชาร์จ พอร์ตชาร์จอยู่ด้านบน แล้วก็ปุ่ม pair เสียง ปุ่ม connection ปุ่มที่ ไว้เชื่อมต่อแล้วก็ปุ่มนี้ก็ไว้ปรับ ambient light ก็คือไว้ปรับไฟของสี ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันใหม่ คู่มือไม่ค่อยอ่าน ค่อยอ่านตอนมีคำถาม มาว่ากัน โอเค มาดูกัน นี่คือสิ่งที่มันให้มาก็คือนี่ ตัวโมเดลตัวโมเดล unit นะครับ ตัวนี้ มีชุด อันนี้ชุดหูฟังพร้อมไมค์ แล้วก็ สายชาร์จ ปึ๊บ ตั้งไว้ก่อน ตั้งโปรโมทยังกาเป็น brand ambassador ไม่ใช่นะครับ ซื้อมาแล้วก็รีวิวเล่นๆ มี ตีนตุ๊กแกไว้แปะหมวกนะครับ อันนี้ไว้แปะหมวก แปะอะไรนี่ ตัวนี้ไว้แปะหูฟังสองข้าง แล้วก็ ตัวนี้ไว้แปะอะไรวะเนี่ย แกะก่อน ไม่รู้ ดูก่อน ไว้แปะอะไร อันนี้เหรอ ไม่ใช่ นี่ อันนี้ อยู่นี่ มันแปะอะไรวะเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้แปะนี่ ติด โอ้โห แน่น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 เอามา อันนี้ชุดหูฟังนะครับ ไว้ก่อน มีอะไรบ้าง ชุดนี้ ยังไม่หมด นี่ชุด อ๋อ ให้มาสำรอง อันนี้ให้มาสำรอง ชุดให้สำรอง อ๋อ มันให้สำรองมานี่เอง โอ้ ใจดีจัง ปึ๊บ นี่ ติด โอเค เข้าใจละ ที่เหลือก็คือสำรองสินะ สำรองตั้งไว้ก่อน อันนี้ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน ตัวนี้ มาดูคุณสมบัติของมันนะครับ ก็คือ ตัวนี้วัสดุเป็นพลาสติก ABS นะครับ ปุ่มเปิด นี่ ปุ่มเปิด ปึ๊บ เปิดไฟขึ้นมา โอ้ย ขอโทษด้วยครับ มันมีสีเดียว ไม่ใช่ มันมีรุ่นเดียวนี่ มันมีสีเดียว แล้วก็เปลี่ยนไฟเป็น3สี ก็คือสีฟ้า สีแดง สีเขียว นั่นเองนะครับ ปิดก่อน ปิด นี่ ปิดแล้ว ตัวนี้ไว้หนีบกับหมวก แต่ถ้าเอาให้แน่นจริงๆก็คือแปะตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วตัวนี้ไว้แปะกับหมวก ตัวนี้ไว้แปะกับ อันนี้เพื่อที่ว่า ให้แน่นกว่าเดิม หรือว่า เวลาเราขับเร็วหรืออะไรเงี้ย ก็คือเผื่อตัวนี้หลุดไปก็คืออย่างน้อยก็ยังมีไอ้ตีนตุ๊กแกเนี่ย มาแปะติดอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้ไม่เสียดสีกับหมวกจนหมวกเป็นรอยด้วย ความเร็วในการชาร์จ 2 ชั่วโมง waterproof ป้องกันน้ำได้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องทดสอบดูว่ามันจะกันน้ำกันฝนได้ดีเยี่ยมหรือเปล่า อ้อ ตัวนี้ ข้อสำคัญเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเชื่อมต่อกับรุ่นของมันอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับ รุ่นอื่นๆได้ ก็คือ ถ้าเป็นตัว 50 Intercom 50 เมตร 50M Intercom เนี่ย มันก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ 50M Intercom เท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถที่จะไปเชื่อมต่อใครได้ หรือว่าเชื่อมต่อกับ 200M เนี่ยไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะต้องเชื่อมต่อกับ ระยะของมัน ถ้าใครที่แบบว่า ไม่สะดวกหรือว่าไม่ คิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ตอบโจทย์อ่ะ ก็คือปัดผ่านไปได้เลยครับ ตัวนี้ก็คือ มันเชื่อมต่อเฉพาะรุ่นเดียวกับมันเท่านั้นครับ มาเรามาทดลองถอดนวมหมวกกัน ตั้งแต่ซื้อมาผมไม่เคยถอดนวมหมวกมันเลยนะครับ ตัวเนี้ย โอเค ก่อนอื่นก็ อันนี้แกะได้หรือเปล่า แกะได้ โอเค แกะได้ แกะไปก่อน เพื่อที่จะล้วงได้สะดวกนะครับ ก็คือแกะไป S นวมหมวก นวมหมวก ถอดออกมาก่อน แล้วก็ ถ้ารุ่นทั่วไปมันจะมีแป๊กอยู่นะครับ ก็คือ นี่แป๊กแป๊กแป๊ก ซึบเรียบร้อยครับ ถอดมาแล้ว อันนี้มัน รุ่นนี้มันจะมี ตัว ตำแหน่งหูฟังมาให้ครับว่าใส่ตัวตรงไหนอะไรอย่างนี้ เหมือนกันครับอันนี้ก็ถอด ไม่ต้องถอดเยอะหรอกเนาะถอดแค่พอประมาณแค่พอใส่หูฟังได้ นี่
Okay.
นี่มันมีช่องให้ใส่ตรงนี้ ก็ โอเคสมราคาดีราคา หมวกตัวหลักพัน มันต้องมีครบเซตสิ ใช้เวลาหน่อยนะครับ เพิ่งเคยถอด เอา ใส่แค่หูฟังอย่างเดียวนะครับก็คือ แปะเข้าไปในวงกลมอย่างนี้เลย แล้วก็ค่อยแปะอันนี้เข้าไปปึ๊บนี่พอดีอย่างนี้ โอเค
โอ้ลาลา
แปะนะ ตีนตุ๊กแกมันก็แน่นเหลือเกิน โอ้โห เป็นคนเรียบร้อยซะด้วยตัดเล็บหมดทุกนิ้วเลย ลอกได้แล้ว ติดโอเค โอเค ไม่ต้องลอกอยู่ ติดอันแรก อันที่สองก็ตรงนี้เลย อันที่สองเหลี่ยมไปหน่อย โอเคแหละ ได้ละ จะติดประมาณนี้ ได้ไหม ได้โอเค แต่ว่านะ ตัว ถ้าติดประมาณนี้ตีนตุ๊กแกจะเอาไม่อยู่ ชึบ อีกอันนึงอยู่นี่ เอาอันนี้ติด อย่างนี้ หรือเอาอันนี้ติด โอเค มันต้องติดอันนี้ไว้โอเค หวังว่าจะได้นะ ไม่ได้โทรไปขออันใหม่ได้ไหมเนี่ย โทรไปบอกพี่ครับ อันเก่าพังครับขออันใหม่ได้ไหม ห้ามพลาดห้ามพลาด โอ้ย อย่าสั่นสิ โอเคสวยปั๊บนี่ เรียบร้อยครับ มาติดดูครับ ปึ๊บนี่ โอเคครับแน่น แน่นแล้ว แน่นแล้วแหละ โอ้โหเอาออกยากด้วยโอ้โห ขอโทษนะครับถ้าดูแล้วหมวกมัน ซกมกโสมมต้องขออภัยด้วย ไม่ได้พามันเข้าสปาเลยครับช่วงนี้ ถ้าหนีบออกมาก็ไม่ได้ ต้องเสียบเข้าไป ตัวสั้นต้องอยู่ฝั่งนี้ ชึบ ลงล็อก มีช่องให้เก็บสายด้วยโอ้ โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้ได้ไหมได้นะ โอเคฟึบ เอาไว้ตรงนี้ อุ้ยโอ้โห โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จไวกว่าที่คิด คราวนี้ก็เก็บสายครับส่วนอันนี้ ก็แปะไว้ตรงนี้ นี่ครับเรียบร้อย คราวนี้ก็ หาวิธีเก็บสายครับ สาย มันจะมีทั้งยาวและสั้นเราต้อง ขออภัยครับไม่เป็นระบบเอาซะเลย นะซ่อนไว้ ซ่อนแบบ แล้วก็ใส่นวมให้เรียบร้อยครับ <coughs> โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็คุมโทนอยู่นะ ว่าไป เนี่ย โอ้โห เฮ้ย สีได้อยู่ สีได้อยู่ โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา รีวิวเสียงกันให้ฟังนะครับว่า มันเป็นยังไง เริ่มแรก
Power on. Pairing. Connected.
ลืมเปิดครับเมื่อกี้
มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา
เล่นเยอะไม่ได้ครับต่อไปเลย ไปต่อครับ ราชาเพลงท่อนนะ ไม่รู้นะครับว่าใน
เธอและฉันเราโอบกอดกัน
เอาละครับเดี๋ยวมาโทรกันดูเลยครับว่า เสียงจะเป็นยังไงทางนู้นเขาจะได้ยินหรือว่ารู้สับจากจับใจความเราได้หรือเปล่า กำลังโทรหามือถือ สวัสดีฮะ ฮัลโหล
อืม
ได้ยินฉันไหม
ได้ยิน
อัดวิดีโอไว้ให้หน่อยสิ
กดอัดแล้ว
โอเค เสียงตอนนี้เขาเป็นไงมั่งอ่ะ เพราะว่าเขาใช้ ไอหูฟังบลูทูธอยู่
เสียงตอนนี้ก็
อ่ะ
ได้ยิน ได้ยินชัดว่าอะไรแต่ก็จะมีความเสียงแฝงบ้าง
อืม
แต่ก็คือฟังรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่องนะ เสียงภายนอกมันเข้าไปเยอะไหม
เสียงภายนอกไม่เข้าไปเยอะไหมก็เข้ามาในระดับ
อืม ระดับหนึ่ง แต่ก็ เนี่ยที่แบบเสียงรถอะไรอยู่ข้างหูเนี่ย คือไม่ได้ยินใช่ไหม
เสียงข้างหูได้ยินไหมก็ได้ยิน
อ๋อ
มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ผ่านก็ได้ยิน ได้
อืม โอเค ก็ แค่นี้แหละ ทดสอบเสียงของ บลูทูธเฉย
โอเค
ๆ อย่าลืมส่งเสียงมาให้ด้วยนะ
จ้า
จ้า thank you teacher
ค่ะ
ค่ะ
โอเค เสียงตอนนี้เขาเป็นไงบ้างอ่ะเพราะว่าเขาใช้ ไอหูฟังบลูทูธอยู่
เสียงตอนนี้ก็
อ่า
ได้ยิน ได้ยินชัดว่าพูดว่าอะไรแต่ก็จะมีความเสียงแฝงอยู่บ้าง อืมแต่ก็คือฟังรู้เรื่อง
อืม ฟังรู้เรื่องไง
ใช่ใช่ฟังรู้เรื่อง
เสียงภายนอกมันเข้าไปเยอะไหม
เสียงภายนอกมันเข้าไปเยอะไหมก็เข้ามาในระดับหนึ่ง
อืม ระดับหนึ่งแต่ก็
ใช่
เนี่ยที่แบบเสียง รถอะไรอยู่ข้างหูเนี่ยคือไม่ได้ยินใช่ไหม
มีเสียงรถข้างหูได้ยินไหมตอนนี้ได้ยินอยู่ อ่า
อ๋อ
เนี่ยเมื่อกี้เสียงรถมอเตอร์ไซค์ผ่านก็มีก็ได้ยินใช่
อืม โอเค ก็ แค่นี้แหละทดสอบเสียงของ บลูทูธเฉย
โอเค
ๆอย่าลืมส่งเสียงให้ด้วยนะ
จ้า
จ้า
เดี๋ยวเราลองโทรไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง ดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ให้เขารีวิวแล้วกัน คนนี้เขาไม่น่าจะสะดวก ส่งคลิปเราจะไม่รบกวนเขามากนะครับ ดูแต่ไม่รู้ว่าเขาจะว่างรับสายผมหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ได้ยินฉันไหม
ว่า
ว่างคุยไหม
ไม่ได้ขับรถอยู่ปะน่ะ
ใช่ ตอนนี้กำลังทำคลิปรีวิวเสียงของบลูทูธ ไอหูฟังบลูทูธ
อ่า อ่า
อยากจะถามว่า
เสียงไม่ดี
มัน เสียงไม่ดีเหรอ
แย่มาก
ไอ้เหี้ย <laughs>
<laughs>
พูดอย่างนี้ปิดคลิปเลยดีกว่าไหม
ไม่เปล่าแต่เอาแบบรีวิวจริงๆเลยใช่ไหม
อ่ะ
มันฟังจับคำไม่ค่อยได้มันแบบ มัน เหมือนคำมันแตกแตกแตกอ่ะ
คำมันแปลกๆเหรอ
เออคืออันเนี้ยฟังพอได้แต่ มันไม่คมอะนึกออกไหม
อ๋อ
ไม่เยอะอะ
ก็คือมันยังมีเสียงน้อยอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ฟังรู้เรื่อง
อ๋อแต่ฟังรู้เรื่องอยู่นะ
ได้
อ่ะงั้น ถามเลย ราคา450เนี่ย คิดว่าคุ้มไหม กับไออะไรแบบเนี้ย
โอ้มเสียสิ
เอ้ย แหมเว้ย
ไม่มี ใช่ปะ
เวยดีจัง <laughs>
ก็โอเคนะถ้าโทรฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นแบบเริ่มต้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็ คือ ถ้าเอาง่ายๆก็คือรุ่นเนี้ยมันจะเหมาะกับ อะไรนะแบบ รับโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงโอ้ยหมาแป๊บนึงโอ้
อ่า
นั่นแหละก็คือมันรับโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงถ้าคนที่เหมาะก็คือน่าจะเป็น พวก พี่ๆไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยกลุ่มไรเดอร์อาจจะตอบโจทย์
อืมแล้วก็ คนทั่วไปก็ใช้ได้
ใช่แต่ว่าจะไม่ค่อยเหมาะกับ touring ที่ว่าแบบวิ่งกันไปเป็นกลุ่มอ่ะเพราะว่ามันใช้กันได้แค่สองคน แล้วก็สองคนต้องเป็นรุ่นเดียวกันด้วยอะ
ในระยะยาวอะไรนะทางไกลนะ
ใช่ ถ้า ก็ เนี่ยเสียงท่อแบบเนี้ยได้ยินไหม
ได้ยินแต่ว่าไม่ได้ดัง
อ๋อ โอเค แค่
ฟังรู้
ฮะ
ก็ฟังรู้เรื่องอยู่
อืม ก็แค่ถามแค่นั้นแหละเออเอาเดี๋ยวเอาเสียงนี้ไปลงคลิปด้วย โอเค ขอบคุณมาก
มากขอบคุณที่
โอเค bye bye ไว้เจอกัน นั่นคือคำตอบแบบ จะเอาไปตัดดีไหมไม่รู้ ไอ้ท่อนแรกไม่ค่อยจะไอ้นี่สักเท่าไหร่นะ แต่ก็นั่นแหละ ตามภาษาเขาหยอกล้อกัน แต่ไลน์ผมเนี่ยดังดังซะเหลือเกินตอนนี้เนี่ย เออ โอเคครับ ก็ตามคำบอกเล่าครับ ก็คือ ใช้ได้ครับสำหรับคนที่ สำหรับคนบุคคลทั่วไปเลยนะ แต่ว่าแก๊ง touring เนี่ย ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครแบบคิดว่า โอ้ดังอะไรนักหนา แต่ใครคิดว่าแบบใช้ระยะยาวเนี่ยก็คือ สำหรับ touring ระยะยาวเนี่ยไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าแบบคิดว่าเอามาแค่ ฟังโทรศัพท์ หรือว่าเอามาฟังเพลงรับสายโทรศัพท์อะไรเงี้ย มันก็ work นะ มัน work ในระดับหนึ่งเลยอะ สำหรับผมอ่ะก็ตอนนี้ก็ตอบโจทย์อยู่ เพราะว่ามัน sync ทั้งหน้าจอของไอ้ CarPlay แล้วก็ หน้าจอของ โทรศัพท์อะไรเงี้ย นั่นแหละของผมอ่ะคือมันตอบโจทย์เนี่ยมันเชื่อมกันทั้งสองตัว ก็ ลองเอากลับไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับ บุคคลทั่วไปแล้วก็พี่ๆไรเดอร์ทั้งหลายนะครับ แต่สำหรับ เที่ยวทริปเดี่ยวอ่ะเที่ยวทริปเดี่ยวอ่ะสามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเที่ยวกันเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่ๆคนไหนมีคำถามก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีข้อมูลหรือว่า อะไรที่ผมขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ สามารถสอบถามได้ครับ ตามใต้คอมเมนต์อะไรเลยนะครับ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เนี่ยสอบถามได้เลย ยังไงก็ ขอฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยก็ จะเป็น พระกรุณาอุ๊ยไม่เอาเป็นบุญคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ